สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็มีบัตรการีนามาแจกนะครับผมจำนวน1ใบนะครับผม แล้วพี่ก็จะมาบอกวิธีรับตัวละครฟรีนะครับผม ก่อนที่เราจะแจกบัตรกันเนี่ยเรามาดูวิธีการรับตัวละครฟรีกันก่อนนะครับผมซึ่งสามารถรับได้ทุกคนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับนี่ก็สามารถกดเข้ามารับได้นะครับผม เดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ไอตัวนี้เพราะว่าเขาเพิ่งเข้าเกมมานะครับผมแล้วก็กดอัดคลิปเลยนะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครโมโคนะครับผม ยิงล็อกเป้าศัตรูในแมปนะครับผม เร็วๆอีกหนึ่งอันโอเค จบเรียบร้อย แต้มเราก็ขึ้นไปนะครับผมให้ครบ100แต้มนะครับ ถ้าครบ100แต้มเราก็จะได้ของเยอะเลยนะครับผม ก็จะมี skin รถตัวละครอะไรต่างๆนะครับผมให้เรากดรับเอานะครับผม นี่ก็กิจกรรมรายวันนะครับผมมากดรับไปก่อน ไม่ได้เล่นนะช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะครับผม กดตามพี่เลยนะครับผมใครที่ยังไม่รับตัวละครนะครับผม กดมาตรงที่โมโคนะครับผมมันจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับผม MOCO นะครับผมที่อ่านคำว่าโมโคนะครับผมให้เรากดเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็ล็อกอิน1วันนะครับผม ก็กดรับไป ได้7วันแต่สำหรับพี่มีแล้วนะครับผมตัวละครโมโคนี่พี่มีแล้ว สำหรับใครๆที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถมากดรับเอาได้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมซึ่งล็อกอิน5วันนะครับผมก็จะได้รับ บัตรเหลืองบัตรฟ้าบัตรโกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ล่มนะครับผมแล้วก็กิจกรรม โมโคโซน skill นะครับผมก็เป็นกระบองนะครับผม กิจกรรมพิเศษนะครับผมฐานรับโมโคนะครับมี skin รถด้วยมีตัวละครด้วยโอ้โห มีกระทะด้วย เล่น5ครัวกระทะโมโคโอ้โหเล่น5คนเหรอ สร้างทีม5เหรอแล้วก็ เล่น10ตา ละท่าทางล่าท่าทางนะครับผมวันที่25หาวันที่26กิจกรรมเยอะเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรม ให้เรารับได้ก็คือกิจกรรมโมโคนะครับผมรับตัวละครแล้วก็ skin กระบองโมโคนั่นเองนะครับผม มาเรามาแจกบัตรการีน่ากันนะครับผม บัตรใส่ตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้คือที่ใส่โค้ดนะครับผมสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นก็กดตามพี่เลยนะครับผม สำหรับวิธีรับตัวละครพี่ก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เราจะมาแจกบัตรกันนะครับผม กรุณาลอกรหัสของคุณแต่ตรงนี้คือตรงที่ใส่โค้ดนะครับ แต่พี่จะมาวาง เลขบัตรการีน่าให้นะครับผม บัตรการีน่า50 บาทจำนวน 1 บัตรนะครับผมสามารถใส่ได้ 1 คนนะครับใครที่ใส่ได้ก็มาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมเลขบัตรการีน่านะครับผมนะใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมใครใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดก็ อย่าลืมกดนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ร่วมกิจกรรมนะครับผมซองนี้นะครับพี่ก็มี โค้ดไอเทมมาแจกแล้วก็บัตรการีน่ากิจกรรมแจกของฟรีเยอะแยะเลยนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดก็ กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับถ้ากดแชร์ไปที่ Facebook แล้วก็ที่ต่างๆให้พี่นี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย